วันพรุ่งนี้จะครบ 5 เดือนสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับ ตอนนี้ผู้นำชาติต่างๆ ออกมาแสดงจุดยืน เรียกร้องให้จบสงครามในครั้งนี้ อย่างผู้นำชาติอาเซียนและออสเตรเลียครับที่แสดงจุดยืนนะครับเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในกาซาทันทีครับ
สหรัฐอเมริกาก็มีข้อเสนออยากให้หยุดยิงเป็นเวลา 6 สัปดาห์เพื่อให้เปิดทางให้มีการช่วยเหลือและปล่อยตัวประกันนะคะขณะที่ฮามาสก็ยืนยันในการเดินหน้าเจรจาจนกว่าจะได้ข้อยุติแต่ว่าสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ยังรุนแรงค่ะ
يلا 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 يلا. أيوه
เจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์ช่วยกันดึงตัวเด็กผู้หญิงออกมาจากใต้ซากปรักหักพังในค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียทางตอนเหนือของกาซาด้วยความทุลักทุเลก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ขณะที่ล่าสุดกลุ่มฮามาสเปิดเผยว่ายังคงเดินหน้าเจรจาผ่านผู้แทนเพื่อให้บรรลุการหยุดยิงในกาซากับอิสราเอลต่อไปแต่อิสราเอลกำลังหลบเลี่ยงด้วยการไม่ส่งตัวแทนร่วมเจรจาการเจรจาพักรบรอบใหม่นี้กลุ่มฮามาสยื่นเงื่อนไขการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังอยู่ในอิสราเอลพร้อมทั้งเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการใช้กำลังทางทหารถอนกำลังออกจากกาซาปล่อยให้ชาวปาเลสไตน์ที่พลัดถิ่นในกาซาสามารถเดินทางกลับถิ่นฐานได้และหยุดยิงถาวร ด้านผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนและออสเตรเลียเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมในกาซาทันทีและถาวรพร้อมทั้งชี้ว่าสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในพื้นที่กำลังเลวร้ายอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้ออกมาประณามการโจมตีพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนทั้งหมดจนนำไปสู่วิกฤตด้านมนุษยธรรม สงครามที่กินเวลาจนจะครบ 5 เดือนในวันพรุ่งนี้ส่งผลให้ชาวกาซาเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 30,717 คนและบาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่า 72,156 คน
During times of fear and uncertainty.